สวัสดีค่ะ นกนะคะ Canva Verified Expert จากเพจ Can You Canva Thailand ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับตัว Beat Sync นะคะ ก็คือการซิงค์วิดีโอหรือว่ารูปภาพนะคะ ให้ให้แมทช์กับตัวจังหวะของเพลงนะคะ ก็ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ใน Canva ค่ะ รูปแบบนั้นก็จะเหมือนกับฟีเจอร์ใหม่ของ ไอ จี สำหรับการ create short video หรือว่า Reel นะคะ ก็คือเราสามารถเลือกรูปแล้วก็วิดีโอ หลังจากนั้นระบบก็จะทำการซิงค์ให้กับเพลงที่ระบบแนะนำค่ะ ค่ะแล้วสำหรับ Canva Beat Sync นะคะ ให้เริ่มต้นค่ะ ด้วยการ create ไฟล์งานวิดีโอค่ะ เช่น Instagram Reel นะคะ หรืออาจจะเป็น TikTok วิดีโอค่ะ หรือว่าเป็น YouTube Short Video นะคะ หลังจากนั้นก็แค่ลากเพลงที่เราอัปโหลดขึ้นมาใน Canva หรือว่าจากคลังเพลงใน Canva นะคะ เข้ามาที่ไฟล์งานวิดีโอของเราค่ะ คลิกที่ track เพลงไว้นะก็จะเห็นตัวฟีเจอร์ด้านบนเรียกว่า Beat Sync ค่ะ ก็คลิกได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับตัว Beat Markers นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวแสดงจังหวะค่ะ ก็จะทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้น ถ้าเกิดเราเห็นว่าจังหวะ beat นั้นมันอยู่ที่ตรงไหนนะคะ หลังจากนั้นก็แค่คลิก Turn on นะคะ ฟีเจอร์ Beat Sync ค่ะ ก็ตัววิดีโอของเราก็จะซิงค์กับเพลงอัตโนมัติค่ะ ที่สำคัญคือเรา add เพลงได้มากกว่าหนึ่งเพลงนะคะ ก็แค่ adjust ตัว track ของเรานะคะ แล้วก็ใส่ตัว track ที่สองเข้ามาในงานวิดีโอของเราได้เลยค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ คือคลิก track เพลงค่ะ แล้วก็คลิก turn on Beat Sync ค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้สอง track นะคะในหนึ่งวิดีโอค่ะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดมีการ adjust track เพลงนะคะ หรือว่ามีการ add เพลงใหม่เข้ามา ก็อย่าลืม turn off ก่อนนะคะ แล้วก็ turn on อีกครั้งหนึ่งค่ะ Canva Beat Sync นี่เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของ Canva Pro นะคะสำหรับ Account ใหม่นะคะ รับสิทธิ์ทดลองใช้ Canva Pro ฟรี สี่สิบห้า วันค่ะ ได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าค่ะ อย่าลืม Subscribe ช่อง Can You Canva Thailand แล้วเจอกันค่ะ